บทเรียนวิชาคณิตศาสตร์ชุดนี้เป็นบทเรียนการสอนเกี่ยวกับ เงิน ขอให้นักเรียนทำความเข้าใจรูปแบบและองค์ประกอบของเนื้อหา พร้อมดูตัวอย่างให้เข้าใจนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ยังอยู่ในเรื่องของเงินกันอยู่นะคะ ในบทที่ 8 สำหรับวันนี้ก็จะเรียนเรื่องการเปรียบเทียบค่าของเงินเหรียญแล้วก็ธนบัตรนะคะ ครั้งที่แล้วเราได้ดูเหรียญชนิดต่างๆ ดูธนบัตรชนิดต่างๆ แล้วก็รวมเงินแล้วใช่ไหมคะว่าเป็นจำนวนเท่าใดจากเงินเหรียญแล้วก็ธนบัตร วันนี้เราก็จะมาเปรียบเทียบนะคะ ค่าของเงินเหรียญแล้วก็ธนบัตรนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องไปดูจุดประสงค์ของการเรียนรู้อีกเช่นเคยนะคะ จุดประสงค์ของการเรียนรู้ก็คือมีข้อเดียวนะคะ บอกจำนวนเงินทั้งหมดจากเงินเหรียญแล้วก็ธนบัตรได้นะคะ จุดประสงค์มีข้อเดียวนะคะ การเปรียบเทียบนะคะ การเปรียบเทียบค่าของเงินเหรียญและธนบัตร เรามาดูเงินเหรียญก่อนนะคะ เหรียญอันนี้เป็นเหรียญชนิดต่างๆ เราได้เรียนในบทที่แล้วไปแล้วนะคะ เหรียญแรกก็คือเหรียญ 25 สตางค์ใช่ไหมคะ เหรียญที่ 2 ก็คือเหรียญ 50 สตางค์ เหรียญ 1 บาท เหรียญ 2 บาท เหรียญ 5 บาท แล้วก็สุดท้าย เหรียญที่มีค่ามากสุดก็คือเหรียญ 10 บาท อันนี้สังเกตไหมเอ่ยว่าเราเรียงตามค่าของเงินนะคะ จากค่าน้อยไปหามากใช่ไหมคะ ค่าน้อยไปหาค่ามาก อันนี้มีค่า 25 สตางค์ เหรียญนี้ล่ะคะ เหรียญนี้มีค่า 50 สตางค์ 50 สตางค์ ยังไม่ถึง 1 บาทใช่ไหมคะ เหรียญ 25 สตางค์ 4 เหรียญจึงจะมีค่าเท่ากับเหรียญ 1 บาท 1 เหรียญยังจำได้ใช่ไหมคะ เหรียญ 50 สตางค์กี่เหรียญคะจึงจะมีค่าเท่ากับเหรียญ 1 บาท 1 เหรียญ เหรียญ 50 สตางค์ต้อง 2 เหรียญใช่ไหมคะ จึงจะมีค่าเท่ากับเหรียญ 1 บาท 1 เหรียญ เพราะว่าอะไรเอ่ย เพราะว่า 1 บาทเท่ากับ 100 สตางค์ใช่ไหมคะ อันนี้เหรียญ 50 สตางค์ต่อไปเหรียญ 1 บาท เหรียญ 2 บาท เหรียญ 5 บาท เหรียญสุดท้ายก็คือเหรียญ 10 บาท เราจะ อันนี้เราเรียงจากเงินเหรียญเรียงตามค่าจากน้อยไปมากนะคะ 25 สตางค์น้อยสุด น้อยกว่า 50 สตางค์ใช่ไหมคะ 50 สตางค์น้อยกว่า 1 บาท 1 บาทน้อยกว่า 2 บาท 2 บาทน้อยกว่า 5 บาท 5 บาทน้อยกว่า 10 บาทนั่นเองนะคะ หรือเราจะเขียนได้เป็น 25 สตางค์น้อยกว่า 50 25 สตางค์ น้อยกว่าเท่าไหร่คะ 50 สตางค์ น้อยกว่า 1 บาท น้อยกว่า 2 บาท 2 บาทก็น้อยกว่า 5 บาท และ 5 บาทก็น้อยกว่า 10 บาท อันนี้เป็นการเปรียบเทียบค่าของเงินเหรียญนะคะ จากน้อยไปมากนะคะ ต่อไปมาดูธนบัตรบ้างนะคะ มาเปรียบเทียบ ธนบัตรเรียงตามค่าจากน้อยไปมากเหมือนกันนะคะ ธนบัตรที่มีค่าน้อยที่สุดก็คือธนบัตรเท่าไหร่คะ 20 บาทใช่ไหมคะ ต่อไปก็คือธนบัตร 50 บาท ธนบัตร 100 บาท ธนบัตร 500 บาท และสุดท้ายที่มีค่ามากสุดก็คือธนบัตร 1,000 บาท เรามาเขียนเรียงนะคะ ธนบัตร 20 บาท น้อยกว่าเท่าไหร่คะ น้อยกว่า 50 บาท 50 บาท ธนบัตร 50 บาท น้อยกว่า 100 บาท ธนบัตร 100 บาท น้อยกว่า 500 บาท ธนบัตร 500 บาท น้อยกว่า 1,000 บาท ยังจำเครื่องหมายได้ใช่ไหมคะ เครื่องหมายการเปรียบเทียบใช่ไหมคะ จะมีเครื่องหมายเท่ากับมากกว่าน้อยกว่า แล้วก็ไม่เท่ากับใช่ไหมคะ อันนี้คงจำได้นะคะ เครื่องหมายที่เราใช้ในการเปรียบเทียบ อันนี้คือเครื่องหมายน้อยกว่านะคะ 20 บาท ธนบัตร 20 บาท น้อยกว่า 50 บาท ก็น้อยกว่า 100 บาท น้อยกว่า 500 บาท แล้วก็สุดท้าย น้อยกว่า 1,000 บาทนะคะ ถามว่าทั้งหมด 1 2 3 4 5 5 ฉบับนี้ ธนบัตรใดมีค่าน้อยสุดก็คือธนบัตร 20 บาทใช่ไหมคะ แล้วธนบัตรใดมีค่ามากสุด นั่นก็คือธนบัตรเท่าไหร่คะ ธนบัตร 1,000 บาทใช่ไหมคะ มีค่ามากที่สุด ถามว่าธนบัตร 50 บาทกี่ฉบับคะ มีค่าเท่ากับธนบัตร 100 บาท 1 ฉบับ ธนบัตร 50 บาท 2 ฉบับใช่ไหมคะ จึงจะมีค่าเท่ากับธนบัตร 100 บาท 1 ฉบับ อันนี้นักเรียนคงจะเปรียบเทียบได้นะคะ จากค่าของธนบัตรนะคะ อันนี้ ชวนคิดนะคะ เขาบอกว่าชวนคิด เหรียญบาทกับเหรียญ 50 สตางค์ เหรียญใดมีค่าน้อยกว่า เหรียญบาทก็คือเหรียญ 1 บาท กับเหรียญอะไรเอ่ย 50 สตางค์นะคะ 50 สตางค์ เหรียญใดมีค่าน้อยกว่าคะ1บาทมีค่าเท่ากับ100สตางค์ใช่ไหมคะ ดังนั้นเหรียญ50สตางค์ถึง100สตางค์ยังคะ ยังไม่ถึงใช่ไหมคะ ดังนั้น เหรียญที่มีค่าน้อยกว่าก็คือเหรียญ50สตางค์นั่นเองนะคะ เหรียญ1บาทมากกว่า50สตางค์คำตอบข้อนี้ก็คือเหรียญ50สตางค์มีค่าน้อยกว่า ตอบ เหรียญ50สตางค์ มีค่าน้อยกว่า ต่อไปไปดูข้อขอไข่บ้างนะคะ เหรียญ5บาท2เหรียญ5บาท2เหรียญนะคะ มีค่าเท่ากับเหรียญ10บาทกี่เหรียญ เหรียญ10บาท1เหรียญมีค่า10บาทใช่ไหมคะ เหรียญ5บาท2เหรียญมีค่าเท่าไหร่คะ5บาทบวก5บาทก็เป็น10บาท ดังนั้นเหรียญ5บาท2เหรียญจึงมีค่าเท่ากับเหรียญ10บาท1เหรียญนะคะ เราก็ตอบเลยนะคะ เหรียญ5บาท2เหรียญ มีค่า เท่ากับ เหรียญ10บาท1เหรียญ พอไหมเอ่ย ลูกศรมาข้างล่างนะคะ1เหรียญ ข้อขอไข่นะคะ เหรียญ5บาท2เหรียญมีค่าเท่ากับเหรียญ10บาท1เหรียญ ต่อไปข้อขอควาย ธนบัตร20บาท ถามเป็นธนบัตรแล้วนะคะ ไม่ใช่เป็นเหรียญแล้วนะ ธนบัตร20บาท1ฉบับ ธนบัตร20บาท1ฉบับกับเหรียญ10บาท2เหรียญมีค่าเท่ากันหรือไม่ มีค่าเท่ากันไหมคะ ธนบัตร20บาท1ฉบับ มีค่า20บาทใช่ไหมคะ เหรียญ10บาท2เหรียญมีค่าเท่าไหร่คะ มีค่า20เหมือนกัน ดังนั้น ธนบัตร20บาท1ฉบับกับเหรียญ10บาท2เหรียญมีค่าเท่ากัน ตอบ เท่ากันนะคะ ตอบสั้นๆ อันนี้เป็นแบบฝึกหัดง่ายๆนะคะ การ เปรียบเทียบนะคะ เงินเหรียญแล้วก็เงินธนบัตรนะคะ เรียนรู้เรื่องเงินเหรียญ เหรียญต่างๆ ธนบัตรต่างๆ การเปรียบเทียบทั้งเงินเหรียญแล้วก็ธนบัตรแล้วต่อไปมาดูนะคะ การแลกเงิน การแลกเงินคืออะไรนะ มาดูกันเลยนะคะ ภาพแรกเป็นภาพอะไรเอ่ย เหรียญอะไรคะ เหรียญ50 สตางค์ใช่ไหมคะ เหรียญ50 สตางค์ ถ้านำไปแลกเหรียญ25 สตางค์จะได้กี่เหรียญเอ่ย 50 สตางค์ไปแลกเหรียญ25 สตางค์ก็จะได้เหรียญ25 สตางค์2เหรียญใช่ไหมคะ เพราะว่า 25 สตางค์2เหรียญบวกกัน หรือว่ารวมกันก็จะได้50 สตางค์นะคะ นั่นก็คือเหรียญ50 สตางค์1เหรียญแลกเหรียญ25 สตางค์ได้2เหรียญนะคะ 1 2 ต่อไปเหรียญอะไรเอ่ย เหรียญ1บาทเป็นไงคะ มีค่ามากกว่า เหรียญ50 สตางค์ใช่ไหมคะ เพราะ1บาทมีค่าเท่ากับ100 สตางค์นะคะ1บาท เท่ากับ100 สตางค์ เหรียญ1บาท1เหรียญแลกเหรียญ50 สตางค์ได้กี่เหรียญคะ แลกเหรียญ50 สตางค์ได้2เหรียญใช่ไหมคะ เพราะว่าเหรียญ50 สตางค์2เหรียญรวมกันก็มีค่าเท่ากับ100 สตางค์หรือว่า1บาทนั่นเองนะคะ ดูนะคะ เหรียญ50 สตางค์1เหรียญแลกเหรียญ25 สตางค์ได้2เหรียญ เหรียญ1บาท1เหรียญแลกเหรียญ50 สตางค์ได้2เหรียญนะคะ แล้วถ้าเหรียญ1บาท1เหรียญจะแลกเหรียญ25 สตางค์ได้กี่เหรียญคะ ถ้าคุณครูไม่ถามเป็นเหรียญ50 สตางค์ละ ถามเป็น25 สตางค์บ้าง เหรียญ1บาท1เหรียญแลกเหรียญ25 สตางค์ได้กี่เหรียญคะ ได้4เหรียญใช่ไหมคะ เพราะว่า25 สตางค์4เหรียญรวมกันก็จะได้เป็น100 สตางค์นะคะ นี่ไงที่พูดไปเมื่อกี้นะคะ นั่นก็คือเหรียญ1บาท1เหรียญแลกเหรียญ25 สตางค์ได้4เหรียญนะคะ1 2 3 4เหรียญนะคะ ต่อไปเหรียญ2บาทมีค่ามากกว่าเหรียญ1บาทใช่ไหมคะ เหรียญ2บาทแลกเหรียญ1บาทได้กี่เหรียญคะ ง่ายๆเลยข้อนี้ก็คือ2เหรียญใช่ไหมคะ1บาทบวก1บาทก็จะเป็น2บาท ซึ่งก็มีค่าเท่ากับเหรียญ2บาท1เหรียญนะคะ แล้วเหรียญ2บาท ถ้านำไปแลกเหรียญ25 สตางค์จะได้กี่เหรียญเอ่ย ได้8เหรียญใช่ไหมคะ เพราะว่า เหรียญ25 สตางค์4เหรียญ คือ1บาทใช่ไหมคะ มีค่าเท่ากับ1บาท ดังนั้นเหรียญ25 สตางค์8เหรียญก็มีค่าเท่ากับ2บาทนะคะ เหรียญ2บาท1เหรียญ เหรียญ5บาทล่ะ เหรียญ5บาท1เหรียญแลกเหรียญ1บาทได้กี่เหรียญคะก็แลกได้5เหรียญเพราะว่าเหรียญ1บาท1เหรียญก็มีค่า1บาทใช่ไหมคะ5เหรียญก็มีค่า5บาทเท่ากับ เหรียญ5บาท1เหรียญต่อไปเหรียญ10บาท เหรียญ10บาท ถ้านำไปแลกกับเหรียญบาท จะได้กี่เหรียญคะเหรียญ10บาท1เหรียญแลกเหรียญบาทได้10เหรียญใช่ไหมคะเหรียญ1บาท1เหรียญมีค่า1บาท10เหรียญก็มีค่าเท่ากับเหรียญ10บาท1เหรียญนะคะ แล้วถ้าถามว่าเหรียญ5เหรียญ10บาทนำไปแลกกับ เหรียญ5บาทล่ะคะจะได้กี่เหรียญเอ่ยเหรียญ10บาทไปแลกกับเหรียญ5บาท ก็จะได้เหรียญ5บาท2เหรียญใช่ไหมคะเพราะว่า5บาท2เหรียญก็คือมีค่าเท่ากับ10บาทหรือว่าเหรียญ10บาท1เหรียญนั่นเอง อันนี้ไม่งงนะคะเป็นค่าของเงินแต่ละเหรียญชนิดต่างๆนะคะ เมื่อเรารู้ค่าแล้วเราก็จะต้องสามารถเปรียบเทียบใช่ไหมคะเราก็ต้องสามารถแลกได้นะคะการแลกเงินเนี่ย เงินที่เรานำไปแลกแล้วก็เงินที่เราได้กลับมาจะต้องมีค่าเท่ากันนะคะ อย่างเช่นอันนี้เหรียญ10บาท1เหรียญนำไปแลกเราก็จะต้องได้เงินกลับมา10บาทเท่าเดิมนะคะเงินเราจะไม่หายไปนะคะการแลกเงินก็จะต้องได้เงินกลับมาเท่าเดิมนะคะเท่าจำนวนที่เรานำไปแลกนะคะเหรียญ10บาท1เหรียญแลกเหรียญ5บาทได้2เหรียญ ต่อไปถ้าเป็นธนบัตรบ้างล่ะคะธนบัตร20บาท1ฉบับแลกเหรียญ10บาทได้กี่เหรียญคะ ก็ได้2เหรียญใช่ไหมคะ10บวก10ก็เป็น20บาทใช่ไหมคะ แล้วถ้า นำไปแลกนำธนบัตร20บาทไปแลกเหรียญ5ล่ะคะเราจะได้กี่เหรียญเอ่ย เหรียญ5 2เหรียญได้เหรียญ10 1เหรียญใช่ไหมคะเหรียญ5 2เหรียญได้เหรียญ10 1เหรียญดังนั้นเหรียญ5 4เหรียญใช่ไหมคะ จึงจะได้ธนบัตร20บาท1ฉบับนะคะ ธนบัตร20บาท10บาท1ฉบับ แลกเหรียญ5บาท ได้4เหรียญ ข้อนี้ไม่ยากใช่ไหมคะ นี้เรานำธนบัตรทุกธนบัตรทุกชนิดเลยนะคะ มายกตัวอย่างให้เราดูนะคะ ถ้าธนบัตร 50 บาทล่ะคะ นำไปแลกกับเหรียญ10 บาท จะได้กี่เหรียญเอ่ย จะได้เหรียญ10 กี่เหรียญคะ ก็ได้เหรียญ10 5 เหรียญใช่ไหมคะ 2 3 4 5 5 เหรียญก็ 50 บาทเท่ากันนะคะ ต่อไปธนบัตร 100 บาทนำไปแลกธนบัตร 50 บาท จะได้ธนบัตร 50 บาทกี่ฉบับคะ ก็จะได้เป็นธนบัตร 50 บาท 2 ฉบับใช่ไหมคะ 50 บวก 50 ก็เป็น 100 เท่ากันเลยใช่ไหมคะ ก็สามารถนำมาแลกกันได้ ต่อไปธนบัตร 500 บาท 1 ฉบับแลกธนบัตร 100 บาทได้กี่ฉบับคะ 1 1 2 3 4 5 ธนบัตร 100 บาทมีค่า 100 บาทใช่ไหมคะ ดังนั้นธนบัตร500 บาท 1 ฉบับเนี่ยก็แลกธนบัตร 100 บาทได้ 5 ฉบับนะคะ แล้วถ้า ครูถามว่าธนบัตร 20 บาท ธนบัตร 100 บาทไปแลกธนบัตร 20 บาทจะได้กี่ฉบับคะ 20 บาท กี่ฉบับน่าถึงจะได้ 100 บาท 20 บวก 20 เป็น 40 ใช่ไหมคะ บวกอีก 20 ก็เป็น 60 บวกอีก 20 ก็เป็น 80 แล้วก็บวกอีก 20 ก็จะเป็น 100 กี่ฉบับเอ่ย 1 2 3 4 5 ดังนั้นธนบัตร 100 บาทจะแลกธนบัตร 20 บาทได้ 5 ฉบับนะคะ ถ้ามีเพื่อนมาแลกเงินกับนักเรียนเนี่ย นักเรียนเป็นไงคะ สามารถแลกให้เพื่อนได้ไหมคะ แลกเงินให้เพื่อนได้ไหมคะ แลกได้ใช่ไหมคะ เพราะว่าเราเรียนไปแล้วนะคะ เงินที่เพื่อนนำมาแลกกับเงินที่เราให้เพื่อนแลกไป มันจะต้องมีจำนวนที่เท่ากันนะคะ ต่อไปธนบัตรที่มีค่ามากที่สุดนะคะ นั่นก็คือธนบัตรเท่าไหร่คะ 1,000 บาท แลกธนบัตร 500 บาทจะได้ 2 ฉบับใช่ไหมคะ ถ้าแลกธนบัตร 100 บาทล่ะคะ จะได้กี่ฉบับเอ่ย ได้ 10 ฉบับใช่ไหมคะ 10 ฉบับ อันนี้เป็นการแลกเงินนะคะ ระหว่างเงินธนบัตรแล้วก็เงินเหรียญนะคะ มาดูแบบฝึกหัดบ้างนะคะ เมื่อเราลองแลกเงินไปแล้วนะคะ เราลองมาทำแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดให้จับคู่ทางซ้ายมือและขวามือนะคะ ที่มีค่าของเงินเท่ากันนะคะ ก็คือจับคู่ภาพนะคะ ที่จำนวนเงินเนี่ยเท่ากันนะคะ ข้อ 1 กี่บาทคะ 1 บาท เขียนกำกับไว้ก่อนนะคะ ข้อ 2 ก็คือมีค่าเท่าไหร่คะ เหรียญ10 บาท 1 เหรียญก็มีค่า 10 บาท ก็มีค่า 10 บาท ข้อ 3 ธนบัตร 20 บาท 1 ฉบับมีค่า 20 บาท ให้เราเขียนกำกับไว้เลยนะคะ ข้อกอไก่ เหรียญ 10 บาท 2 เหรียญบวกกัน 10 บวก 10 เป็น 20 ใช่ไหมคะ เหรียญ 10 บาท 2 เหรียญมีค่า 20 บาท เหรียญ 5 บาท 2 เหรียญ 5 บวก 5 เป็นเท่าไหร่คะ มีค่าเท่าไหร่คะ 10 บาท ต่อไปนะคะ ข้อคอควาย เหรียญ 25 สตางค์ 4 เหรียญใช่ไหมคะ 1 2 3 4 เหรียญ 25 สตางค์ 4 เหรียญมีค่าเท่าไหร่คะ มีค่า 1 บาทใช่ไหมคะ เหรียญ 25 สตางค์ 4 เหรียญก็มีค่า 100 สตางค์หรือว่า 1 บาทนั่นเองนะคะ แล้วเราก็มาดูนะคะ มาจับคู่กัน ข้อ 1 2 3 แล้วก็กขคนะคะ ข้อใดคู่ข้อใด ข้อ 1 1 บาทคู่กับข้อไหนคะ ข้อคอควายใช่ไหมคะ เพราะว่ามีค่า 1 บาทเท่ากันนะคะ ต่อไปข้อ 2 ข้อ 2 10 บาท ข้อไหนเอ่ยมีค่า 10 บาท ก็คือข้อขอไข่ ข้อ 2 ก็โยงมาหาขอไข่นะคะ ข้อสุดท้ายก็ไม่ต้องคิดแล้วใช่ไหมคะ เหลือข้อเดียวแล้วก็คือข้อ 3 20 บาท ธนบัตร 20 บาท 1 ฉบับก็มีค่า เท่ากับเหรียญ 10 บาท 2 เหรียญ อันนี้เป็นไงคะ ไม่ยากใช่ไหมคะ การแลกเงิน เมื่อเรารู้เงินจำนวนเงินที่จะนำมาแลกใช่ไหมคะ เราก็สามารถนำไปแลกเงินได้ถูกต้องใช่ไหมคะ อย่างเช่น คุณครูมีเงิน 100 บาท คุณครูจะไปแลก เงิน 20 บาท หรือว่าธนบัตรแบงค์ 20 บาท ได้กี่ธนบัตรคะ ได้ 5 ธนบัตรใช่ไหมคะ ธนบัตร 100 บาท 1 ฉบับแลกธนบัตร 20 บาทได้ 5 ฉบับนะคะ เมื่อกี้เราได้ทำแบบฝึกหัดไปแล้วใช่ไหมคะ ได้ลองแลกเงินแล้วใช่ไหมคะ เราสามารถทำได้ไหมคะ เราต้องทำได้นะคะ นักเรียนจำได้ไหมคะว่าการแลกเงิน เงินที่เรามีอยู่กับเงินที่นำไปแลกเนี่ย เงินที่เราจะนำไปแลก แล้วก็เงินที่เราได้กลับมาจะต้องเป็นไงคะ มีค่าเท่ากันใช่ไหมคะ อย่าลืมนะคะ การแลกเงิน เรานำไปแลกเท่าไร เราจะต้องได้กลับมาเท่านั้นนะคะ จำนวนเท่ากันนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องจบบทเรียนแล้วนะคะ แล้วเรามาพบกันในคลิปหน้านะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ